สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเอานาฬิกา Seiko ทั้งสองเรือนเนี่ยนำมารีวิวนะครับ ซึ่งนาฬิกาสองเรือนนี้ผมได้รับมาจากคุณพ่อนะครับ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นนาฬิกา automatic เรือนแรกๆที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเรือนที่ผมได้มาเรือนแรกก่อนนะครับ เรือนแรกก็จะเป็นเรือนนี้นะครับ ซึ่งเจ้านาฬิกาเรือนนี้คือนาฬิกา Seiko Five Sport นะครับ ขนาดเคสจะอยู่ที่ สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเป็นสแตนเลสสตีล สายเดิมเป็นสายเหล็กนะครับ ผมนำมาเปลี่ยนเป็นสายหนังสีน้ำตาล เม็ดมะยมจะอยู่ที่ตำแหน่ง สี่ นาฬิกานะครับ ตัวเคสจะเป็นการขัดเงามานะครับ กระจกเป็นกระจกทรงโดม ส่วนฝาหลังนะครับ ก็จะเป็นฝาหลังแบบขันเกลียวนะครับ มีสเปคบอกไว้ แต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่ากันน้ำกี่เมตร บอกแค่ว่ากันน้ำนะครับ กระจกเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่านาฬิกามันไม่เดินนะครับ ต้องเขย่าก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเม็ดมะยมไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ต้องใช้การสวมใส่เพื่อขึ้นลานนะครับ หรือการเขย่านะครับ จะเห็นว่าเข็มวินาทีเดินแล้วนะครับ ตัวนี้เข็มวินาทีก็จะเดินเรียบนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกา automatic เม็ดมะยมเนี่ยดึงออกมาหนึ่งทีเพื่อตั้งวันที่แล้วก็วันนะครับ ส่วนการดึงออกมาอีกทีหนึ่งก็เป็นการตั้งเวลานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะให้ลุควินเทจนะครับ เพราะว่าอายุของเรือนนี้ก็มากกว่าผมนะครับ น่าจะก่อนผมเกิดอีก อยู่บนข้อมือก็จะประมาณนี้นะครับ เรือนนี้น่าจะประมาณ สี่สิบ ปีได้แล้วนะครับ ส่วนอีกเรือนหนึ่งนะครับ ก็เป็นนาฬิกาในยี่ห้อ Seiko เหมือนกันนะครับ เรือนนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะครับ เพราะว่ารูปทรงเขาค่อนข้างจะสวยนะครับ โดยหน้าปัดของเขาจะเป็นสีเงิน sunburst นะครับ เม็ดมะยมอยู่ที่ สาม นาฬิกานะครับ ตัวนี้ผมนำไปเปลี่ยนเข็มนะครับ เพราะว่าเข็มเดิมสภาพค่อนข้างจะดูไม่ได้แล้วนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นการปัดเงามาเหมือนกันนะครับ ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบขันเกลียว มีสเปคบอกไว้ว่าเป็นสแตนเลสสตีลนะครับ แล้วก็กันน้ำ แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่ากันน้ำเท่าไหร่ ก็ตีไว้ว่าสามบาร์นะครับ กระจกเป็นกระจกทรงโดมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะโดมน้อยกว่าเดือนเรือนที่แล้วนะครับ ดึงเม็ดมะยมหนึ่งทีนะครับ เพื่อตั้งวันที่นะครับ ส่วนวันตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะเสีย แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อตั้งเวลานะครับ เรือนนี้เป็นสายเหล็กนะครับของเดิม แต่ว่าผมนำมาเปลี่ยนเป็นสายหนังวินเทจนะครับ สีน้ำตาล อยู่บนข้อมือก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเข้ากับข้อมือผมนะครับ เป็นนาฬิกาที่คุณพ่อผมใช้จริงๆนะครับ ทั้งสองเรือน อยู่บนข้อมือก็จะให้ลุควินเทจนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาวินเทจ ซึ่งนาฬิกาสองเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่มีคุณค่าทางจิตใจมากนะครับสำหรับผม มูลค่าทางราคาเนี่ยถือว่าไม่มีมูลค่านะครับ แต่ว่าจะมีมูลค่าทางจิตใจมากกว่า เป็นนาฬิกาสองเรือนนะครับ ที่ผมไม่คิดจะขายเลย เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นนาฬิกา automatic เรือนแรกๆที่ผมมีนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เป็นตัวแทนของคุณพ่อนะครับ ก็สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ